cắn là cả nhúo vậy. ăn này nè. lật lái bèo cọp đi đâu ấy. bèo cá nhặng thanh mua cướp chưa. đã có mua chong tổ. cả โกกับผักหอมยำนี่เอ้าทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับสมวันนี้ก็มามบกัเนเคยพี่น้องเยนี้นี่มาเบิ่งเจ้าไทโซนพี่น้องเอยมาเก็บไม้เก็บยังเก็บแถวนี้ละซอยนนพ่อเาพี่น้องนโซนคอยนะ มาช่วยพุ่นนะมาบึง้งมาบึ้งช่วยตอนนี้ก็กำลังปั๊บพ่นอยู่เอาพ่น,น,น,ล,ล,นล,งล,งลงนี่นนนมือเขาเขาเบิกเมื่อเช้านี่ก็ได้เบิกแล้วแล้วก็เขาปั๊บพ่นปั๊บอันนี้ละแถวนี้พ่นก็มีแต่พ่นง่ายๆอย่างมดไม่อนยนี่ตัวนี้ก็ง่ายตัวนี้ก็นี่พ่อตอนตัวนี้เขาลงแล้วตัวน,นี้เรียบร้อย นตัวนี้ก็ไม่ได้น้อยนะตัวนี้ก็ว่างหญ่ป่นตัวนี้ก็ได้เรียบร้อยลงบลานี่ยังหลายป่นอยู่นี่ไม้จะพกนี่เก็บอ้อนนะไม้จะพกนี่เปน็นออ้ยเก็บทิมแต่ตัวใหญ่ๆนี่เขาชู้เขา รถเขายิ้วอ่อัวเลยใหญ่ๆเนี่ยนะนี่คือคือจะปลุกนี่นี่คือนี่ก็รถเขายิ้วอ่อก็ได้แต่ว่าเราเก็บเก็บออช้อยเขานะเจ้าของรถไทยเขาเอาเนเพื่อเก็บไม้ออช้อยเพล่อเอา นี่ตัวอย่างคือเนียวนี้นะมันโผล่มเลยได้พี่น้องเอ้ยเอาก็กับเก็บอันนึรถไทยขอไทยรถขอำดำแถวนี้ โอ้ลงลายแล้ะแถวนี้ปรับโผน่เอาโผลลง อันนี้เป็นยังรถอ,อันนี้รถสองขั้นพี่น้องเลยนี่สองขั้นขั้นนี้น่าจะมีปัญหาละตําเบิกนี้นะโอ้เป็นอะไร ยางโหมีแต่ปองโจดทั้งหมดรุดแ,ดแห้งนี่ยรุดแห้งดียอดเลยรุดแห้งเนาะตีดชอดดุขนาดจอดอยางเรียบร้อยกับประกอบไปหน่อยแล้วนี่ตีนบัหไนตีนกะตีนหน้าได้นี่ โชวลายนี่จะตีนหน้าเนาะจะชดเนาะตีนหลนัง กันมัดติดเอาได้แล้วก็เติมล่มใช่ไหมเว้ยเติมล่มกับเติมเองเลยนี่สูบก็เอาตับต้มสุดท้ายพี่โอ้ระบบดีสบายในเป่าล่มมันกับนี่ได้เ่าล้มมันเองได้ Đấy đi tìm được chiếc cú sái bà nè Thường bao lúc có dù cắm mần cái mũi nó như cái này ลุยเต่ออบาบนนีลคันนี้ก็คตัวต้นแปลงเรียบร้อยแล้วนะตัวน,นี้เป็นรถคันนี้เบิรกรถคันนี้นะพี่น้องเลยคนเอารถมาสองคันยูอันยูไม้นี่ไป,ปะหกปลาเหล่านี่้ยูาเกแี้ม ขนขั้นขั้นตัวนี้นี่ไถตัวนี้ปั๊บปนไปน้าตัวลงเรียบร้อยโปนเลยนี่ ไม้กะจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ยกะตอนนี้กะถือว่าตะเวนกะพอดีมอละพี่น้องเอ้ยเพลงปไม้ละมื้นี้กสิหาลายมอก่อนนี้หาทางมอก่อนมอหาหาบหาไปเลยอีนะมอนีกะมีเวบ้านก็มีอยู เงินวันติดเงียวแล้วก็มีเกี่ยวงามคลั่เลยผูกติดแต่ชวนเกี่ยวเข้าคนณีเลย

กนะ็มาอานมลองดูน่ะจะอะไรราคายจะได้แชมป์นี่ผ<อ>ิดด้ยวยจะเห็ดปลาเบไปมาไปทันครบพี่ด้องวยเดี๋ยวไปเลาะไปหาเบก่อนบันนี้เลาะกลางบ้านก่อนหา<อ>หาเบไล่เบมานี่แหละชีวิตประจำวันพี่ด้องวยตอนนี้ก็เห็นเบแล้วทุกคน อู๋แบกอะไปแยกเดียวปล่อยเบกอะพีไปน้องเดียวหมู่เดียวก็ไปเพื่อไปมันไปอูหมุนขนาดบนี้เสิยงตัวบึมไปพุ่น หลงย่างแงะอยู่แบนี่จ้ะไหลมากวิ่งมากพี่น้องเลยดิไปดิมาอยู่อ่าหนี่ตอนนี้ก็หอดเคาะแล้วพี่น้องยังยังแม่นึงมาเนี่ยม่ใหญ่มาเนี่ยกับลูกมันเกิดเกิดใกล้ก็พี่น้องเลยมาเนี่ยบุ้งบุ้งเก่งเก่ง Kiao nó mùa hai cứ bèn ra, mặt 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 này nó, kín, cây. nhạc này mặt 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 ví chục cửa hàng rồi ba. này, tổnếc leng. trẻ nhỏ mắc, sẽ mà theo, theo na ban nè, phi nó đây. mạt tê lock จากเกเป็ดเกือบก่แล้วแล้วก็อ่อมาเนาะพ,พี่น้องพี่น้องเอ้ยอ่อมาเกือหานอีบันนี้เลี้ยงอันละน้อยนนะก็ลืนบวกลืนบวเลี้ยงนะพอได้แก้ไขพี่น้องเอ้ยพอได้ยุบหันยุบนี้เชอะนะหานกระช่วงตังวก็โดนหันกระไรไม่ได้หลายเนาะนี่มาหอดแล้วก็ตอนหอดรถหานนี่ก็ห้องนาด โฉมสวยพี่น้องเลยตัวนี้กัไข่แล้วเนาะห,ห่านกลายไปเอาไปเอาในเคาะคุณนี่ห่านกับเอาไปกินอยู่ในเคาะพี่น้องเลยนี่ไข่มันก็ยู่ดนเจแล,ล้วไข่เนาะน,นี่แต่ว่ามันมันปกละเพิ่งปกละ,ะไข่สามน้อยท่เนาะ วานิช si si no ีจุกจือี่นุ้ยวานิชีนู้ยมาเบิ่งต้นเสาหน่อพี่นุ้ยมาบ่งต้นเล่งเห็นหน่อยนึงล่ะจักคนเอาจักเพลือไปกินมาจักโอ้เบเบนี่กะไปหาดิบะเก๋ไก่หนึ่งพี่น้องุ้ยสุดท้ายมาเห็นก็คือนี่พี่น้องุ้ยนะฮะมันนอนลักลี้อยู่ไหนอะอะบันนี้เอาเขาะบันนี้สุดท้ายละบันนี้แล้วเคาะเขาะ Muy lúc một chỗ, nói. Men mẹ nhảy nó phụ chuẩn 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 nói nè vừa nói. Chuẩn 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 กะสีประมาณนี้ทุกคนนี่ลูกน้อยสองโตนี่เบตัวนี้แล้วก็ตัวนั้นเลือดบบเบนะตัวนั้นก็สองโตโลมโลมแล้วก็พอดีหกตัวพี่น้องเอ้ตัวนี้หกตัวทั้งเงินตัวน้อยในได้ใหม่นี่นะหากได้สามสี่งูไม่ละเนาบัดนี้กะแต่งกินก่อนพี่น้องเอ้เพราะว่าขำละมื้อนี้เมนูมื้อนี้กะแกงปลาอี้ม้อนี้กะอะไรพี่น้องเอ้นี่ กระขังไว้ยูนี่นะเดี๋ยวใครบุง้งก่นเหมือนไข่บุ้งแตรมแทมแทมนี่ปกโค่นี่ถอดน้ำมันออกก่อนนะมันจะจับอันสมบัต kháng mô coi nó ơi Hãy ít cho มักได้คะแนนไหมบางคนกับมักมีคือเดียวนะบางคนกับนีมีมักออกกิ๊ดอ้อป่ายามนี่มีสบายได้ป่ายามนี้ได้บมเดิร์ชัยอะไร สำหรับน้ำแกงเขาก็ชื่อนี่นะพี่น้อยนี่โหย,ยิงไข่ถ้าก็ฟักจะงะนี่ฟักกระแหงหน้านี่นะนี่ฟักกระแหงหน้าเขาก็ห้อยไว้นี่กับสิบประมาณนี้นะแต่ว่ามันก,ก็หอมดีอะไรหอมอันนี้ก็ได้

เอามาเล่นชื่อเก่งชื่อมาเล่นนี่เกิดสิประมาณนี้นะนี่ก็เริ่มพดแล้วพี่น้องเลยเอาลองไปเก่งก็เอาตัวเดียวได้เก่กงก็ได้ไม่ได้เก่งหลายพี่น้องเลยนะเอาพักมาเชื่อป่นี้ วัตนาออกมาเชื่อไม่เดียวเลยพวกบัวกับปัก,ก,ปกหอมอยำนี่พักปูเองพักเอามาแต่ในสวนพักปูเองพักปดสารพิษพักนี่นะนี่ไข่ได้ปะยำนี่นะนะ ก,กินได้อของกินก็ถือว่าพร้อมนะมนี่มีของหวานนํำเด้มืันนี้เลยนี่ <laughs> มะมมวงของหวานก็ได้ยังเดือดชองอันนึงดอ <laughs> <laughs> กายนั่นรัะตะนาเฮดเรียบร้อยกายนั้นมึงหิวใช่ไหมชิ่งที่ขาดบปเยก็คือข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยนี่ได้อีกแล้วใครมัน โอ้ยไข่มันเนี่ยเสียบตัวนะเอา้ากินคอยบอกกินไงด้ไข่มันข่มกินใ่มันเออจะกินเสียบเสียบครับคุณน้องเอ้ยเค็มเข็มข Sợ cười, sợ cười cho <kếm>, <laughs> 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 thơ Dẹp <laughs> Mà mà, có mấy cái nông mà ừ. Chị khó lên nông đi Mà mà <laughs> มาแซ่บๆน้ำว่ายาเข็มๆพร้อมเก็มๆนูกินยิบูุณหายกัหลายคนนะอ้ยเค็มนีญิำไมกินจ้ดเด็กกินเค็มก็ไข่เยอะกินส้องค้นหนึ่งเพียงหน่อยกินหลายคนเนี่ยจะเกว่าวอะไรหลายคนเอา้หลายคนเห็ไรจะเต่มน้ำอะไรอันนี้น้ำเค็ม โอ้อันนี้ไข่ป่าพี่น้องเลยได้ไข่ม,นะมันเออชาวรัตนา,ขา,านนไข่แพงเจ้าเราจะกินเอาไข่มันจ้ะเยอะอยู่ให้เจ้ากินเสียกินเลก็จะได้กินออ <c oughs> ของครึ้นเลยกินให้หนักขึ้นไข่กับนื่อนุ่มเค็มมีแต่เนื้อนุ่มเค็ม

เอาใครเหงาไหมใครเออตอนเนอะในก่อนยังมือมองเหงาเมือวานม่กิข้าวเลยอยู่ประจำเนี่ยเอ้อเก่ดโกะใคยชิมอะไรจ้าเลยน้ำมันไม่มีเพิ่มนะคือผมบวาใช้น้ำมันนี่บวชของหอบของหอมใช่ไหมครัสำหรับกินข้าวกินน้ำก็อิ่มรับพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เมื่อนี้ก็สิประมาณนี้นะพี่น้องเอ้ย ก,การขอความรู้ข้บใจทุกการติดตามมับชมไว้พบปะกันคลิปหน้าพี่น้องเลยมาพบกันไหมแต่ชารัตกินนี้ก็เอาชั้นนี้ก่อน